ครับผมก็ tarstafan เหมือนเดิมนะครับผม ID ไลน์ tarstafan นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบเครื่อง emp jammer 36 โวลต์นะครับต่อฐาน 4 ก้อนนะ จะทดสอบว่า IC จะทนและก็แรงหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็ฐาน 4 ก้อนนะเสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะเอา เขียง 3 อันนะประกบกันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเดี๋ยวผม ประมาณนิ้วกว่านะ ประมาณเกือบนิ้วครึ่งนะครับผมถ้านับเป็นเซนก็ประมาณ เท่าไหร่เห็นไหม3 เซนกว่านะเกือบ4 เซนนะครับผมถือว่าหนานะ ถือเป็นไม้ที่ค่อนข้างหนาเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะมาจับเวลาให้ดูนะ นี่นะครับผมให้จับเวลาด้วย โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวกดไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทดเวลาให้ นี่นะครับผม นี่นะแต่จับอย่างนี้เลยนะครับ แต่กดไปเลยนะครับผม ID ไลน์ tarstafan นะครับ มี ID ไลน์เดียวนะครับผม ไม่มี ID ไลน์อื่นนะครับ นอกนั้นก็คือไม่ใช่ผมนะครับอาจจะเป็นเจ้าอื่นนะ <laughs> แต่ที่ผมทำให้ดูเนี่ยนะถือว่าแรงนะ แรงและทนนะ IC ตัวนี้นะครับผม เป็น IC ที่ค่อนข้างหายากครับ เพราะว่าผมกว่าจะหาเจอนี่ถือว่ายากมากเลยนะครับ ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ ก็จับเวลาไปเลยนะครับผมตอนนี้ ทดทะลวงไปนะ นี่นะครับผม ก็ยังคงติดไฟอยู่นะครับ ไปเรื่อยเลยนะครับผม สนใจยังไงก็ทักสอบถามกันได้นะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะ ID ไลน์เดียวนะผม tarstafan นะ มีแค่ ID ไลน์เดียวนะครับ ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่นาทีกว่าแล้วนะครับผม ซึ่งอาจจะมีคลิปหนึ่งนะที่ผมทำได้ประมาณ 7-8 นาทีนะเพราะนั้นมันถือว่าใกล้นะครับผม อันนี้ค่อนข้างจะห่างกันไกลเลยนะ ตามที่ผมทำให้ดูเลยนะเห็นไหมครับยังติดไฟอยู่นะครับผม ก็ไปเรื่อยๆนะอาจจะได้ไม่นานเท่ากับ คลิปแล้วนะครับผมคลิปที่แล้วนะเพราะว่าระยะห่างมันต้องใช้แรงดันสูงนะ แล้วก็ แรงดันฐานนะครับผมไม่รู้อะไรตกด้วยนะ <laughs> ไปเรื่อยๆครับผม ยังพอทนได้อยู่ นี่นะครับผม ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ผ่านไป2นาทีแล้วนะครับผมก็ยังคงติดนะ ยังคงปกตินะครับ ก็ IC ตัวนี้ถือว่า ทนจริงๆนะ ทนและหายากจริงครับ เมื่อก่อนก็เกือบถอดใจไปทีหนึ่งนะหาไม่มีครับไปซื้อของจีนมาก็อย่างที่ผมบอกเลย ไม่ทน แป๊บเดียวระเบิดนะระเบิดจริงนะไม่ใช่ไหม้นะระเบิดเลยนะครับผมมันทนแรงดันไม่ไหวนะ ทนได้แค่ประมาณ20กว่าโวลต์นะ27 30โวลต์นะ ถ้า30โวลต์กดนานๆนี่แตกเลยนะ ในเรื่องจริงเลยนะครับ ในผมทำให้ดูนะ ผ่านไปเกือบ2นาทีกว่าแล้วนะ นี่นะครับผมแช่ไว้เลยนะแต่มือผมเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ ก็ถือว่าทนนะครับ ทนแล้วก็ทะลุทะลวงได้สูงนะ อันนี้ที่ผมวัดเมื่อกี้นะ นิ้วกว่านะครับผมถือว่าเขียง3อันถือว่าหนานะ หนาจริงๆนะครับผม ตอนนี้ผ่านไป3นาทีกว่าแล้วนะครับผมตามที่เราเห็น เมื่อกี้อาจจะกดช้านิดหนึ่งนะก็ตีไป3นาทีแล้วกัน นี่นะ ก็ไปได้เลยนะครับตอนนี้ ขยับนิดนึงนะเดี๋ยวหาว่าแบบ ไม่ยอมกระดุกกระดิกไปไหนนะ ขยับนิดนึงอ่ะ เริ่มร้อนนะเริ่มมือเริ่มร้อน อ่ะไปเลยครับผม3นาทีกว่าแล้วนะตอนนี้ ถ้าหลอดไฟเริ่มดับแสดงว่าแรงดันเริ่มไม่มีเลยนะแรงดันเริ่มไม่ถึงแล้วแต่ตอนนี้ยังติดอยู่นะ ยังไปอีกได้อยู่นะครับ ผ่านไปครับผม4นาทีกว่าแล้วนะตอนนี้ ไปได้เลยนะครับ สนใจก็ยังไงก็เหมือนเดิมนะผม ID Line ผมต้าสเตฟานนะมีแค่ ID Line เดียวนะครับผม ก็ ติดตามดูคลิปเก่าๆผมได้นะผมลงไปนานแล้วนะ ก็จะอัปเดตคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครอยากสอบถามอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับผมยังอยู่นะผมยังติดอยู่นะ ไฟยังคุกรุ่นอยู่นะ ไฟยังคุกรุ่นอยู่ ไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ตีเข้าไป4นาทีกว่านะครับผม4นาทีก็ยังพอไหวอยู่นะ ตัวนี้นะครับผม36 โวลต์นะครับผมอันนี้ครับผมของแท้และชัวร์ครับ ต้องทะลุทะลวงแล้วก็ต้องอยู่ได้นานขนาดนี้ได้นะ แต่ว่าที่แน่ๆคือมือผมเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ ไม่ใช่ร้อนเพราะอะไรนะร้อนเพราะว่าถ่านเริ่มร้อนแล้วนะ กดค้างไปเลยนะ ตกไป5 นาทีแล้วนะครับผม ยังคงอยู่ที่เดิมนะ ทดสอบกันจะๆเลยนะครับผม เดี๋ยวว่าผมมาตัดต่อให้ดูนะไม่ได้ตัดต่อนะ เข็มนาฬิกาก็ยัง ปล่อยได้เลยนะครับจับเวลายังไปเรื่อยๆนะ เหนื่อย ยังทนได้อยู่นะครับ แต่ที่ทนไม่ได้ก็คือมือเนี่ยแหละเริ่มร้อนแล้วนะ ยังได้ครับผมตอนนี้5 นาทีกว่าแล้วนะ ตีเข้าไป5 นาทีกว่านะเพราะเมื่อกี้อาจจะช้าประมาณกดช้าประมาณ10 วินะ ต้องเตรียมของเตรียมอะไรเนาะ นี่นะครับผม เกาะไว้ก่อนไม่ใช่เดี๋ยวมันล้ม ยังไปได้ต่อนะผมเริ่มมอดแล้วนะ <laughs> เริ่มฐานเริ่มอ่อนแล้ว แสดงว่าฐานอ่อนนะตอนนี้เริ่มไฟเริ่มจะหมดแล้วนะ พอเรากดค้างไว้นานนะ นี่นะผมเริ่มดับ น่าจะได้ประมาณสัก6 นาที7 นาทีมั้ง ก็ถือว่านานนะ ถือว่านาน ถือว่าทน อันที่มันมอบใช่อะไรนะครับฐานมันหมดนะ <laughs> ฐานมันหมดนะแต่เครื่องยังปกตินะ เครื่องยังปกติอยู่นะ ตีเอาไปสัก7 นาทีก็ได้เนาะ ผมเริ่มมอดแล้วนะ แต่อย่างมือผมเริ่มร้อนแล้วนะยังติดอยู่นะ อ้าว ยางรัดขาดนะร้อนจัด ร้อนไม่ร้อนไงดูยางรัดเริ่มขาดนะ โอเคครับตีไปเอา7 นาทีนะ7 นาทีครับผม โอเคครับผม ประมาณ7 นาทียังทนได้ แต่มือผมเริ่มทนไม่ได้แล้วร้อนนี่นะผมตีไปเลยผมจุด ประมาณ7 นาทีนะผมตีเข้าไปนะ อีก10-20 กว่าวินี่ผมอาจจะกดช้านี่เผื่อให้นะ ก็ประมาณ7 นาทีพอไปได้อยู่นะครับ ถือว่า ทนนะ นี่นะยังตีอยู่นะ ที่ไม่ถึงไม่ใช่ว่าเครื่องไหม้ไม่ใช่อะไรนะ ฐานแรงดันไม่ค่อยมีแล้วนะผม นี่นะผมเครื่องใช้ได้ปกตินะ โอ้ยมือสั่น แค่ละกดค้างไม่นานตะคริวจะกิน ต่อเสาได้นะ เดี๋ยวนะมือสั่นนะจริงๆตะคริวกิน ประมาณ7 นาทีนะตามที่ผมบอกละเดี๋ยวผมขอใส่เสาให้ดูนะ เสาบางคนก็ชอบนะ ชอบไปทำอะไรไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกัน นี่นะนี่นะครับผม ยังติดปกตินะ แต่ที่ไม่ติดเมื่อกี้คือ ฐานมันอ่อนแรงดันไม่มีแล้วนะครับผม ต้องใช้แรงดันนะ ต้องใช้จำนวนโวลต์ตัวนี้36 โวลต์แน่นอนนะผม แรงแน่นอนครับ สนใจยังไงก็ทักกันมาได้นะผม ติดต่อเข้ามาได้นะ ต่อเสาให้นะ ได้หมดครับผมเอาเสาไม่เอาเสาได้หมดครับแจ้งความประสงค์ได้นี่นะครับ นี่นะ โอเคครับ ตามนี้เลยนะวันนี้เรามาจับสถิติกันก็อยู่ประมาณ7 นาทีนะเครื่องไม่เป็นไรนะแต่แรงดันฐานมันหมดแค่นั้นเอง ถ้าไปต่อไปได้อยู่ไปได้อีกไกลอยู่ โอเคครับผม ก็คลิปนี้อาจจะ ยาวนานนิดนึงนะครับผมมาทดสอบให้ดูเฉยว่า IC ทนนะทนแรงแล้วก็ทะลุทะลวงค่อนข้างสูงนะผมอย่างที่ผมบอกเลย เยอะนะ เทียบกับเครื่องดิ โอ้ใหญ่กว่าเครื่องอีกนะ หนากว่าเครื่องอีกนะเทียบทะลุนะ โอเคครับผมครับตามนี้เลยนะครับผม สนใจยังไงก็ ID Line ต้าสเตฟานมือจะเป็นตะคริวนะกดค้างไว้นานเมื่อกี้นะ โอเคครับผมสวัสดีกันทุกคนครับผม สอบถามยังไงก็ติดต่อกันมาในต้าสเตฟานเลยนะครับ สวัสดีครับผม